มาแล้วมาแล้วข้าวแช่ของเรานะจ๊ะ นี่ข้าวแช่วิธีการกิน โอ้ยหมดเลยเหรอ อันนี้ก็เป็น เป็นชุดที่เขาจัดคู่มาให้ มีแตงโมหน้าปลาแห้ง มีข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้ก็เป็นเครื่องเคียงของข้าวแช่ แก้มหมุนให้แม่หน่อย อ่า ก็จะเป็นกะปิ อันนี้กะปิ แล้วจะมีไข่ มีพริกทอด อันนี้ก็เป็นหมูหยอง แล้วก็เป็นผักกาด
หมูสับไส้พริก
อ่า เนี่ยอันนี้คือผักกาด ผักกาดที่กินกับข้าวต้มทั่วไปอ่ะ อันนี้ข้าวแช่นะจ๊ะ ชื่นใจชื่นใจ
อืมนี่ราด
จัดไปเลยจ้า
ยังไม่กิน